คอลัมน์คิดเหนือกระแส จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวคนเลือก คนเรานั้น แม้จะเลือกเกิดไม่ได้ว่าเราจะเกิดที่ไหน เกิดเป็นลูกใคร จะได้เป็นลูกเศรษฐีหรือลูกคนจน แต่เมื่อเราเติบโตรู้ความ ได้รับการอบรมบ่มนิสัย ได้รับการศึกษา ได้พบเจอข้อความในสื่อต่างๆ มีประสบการณ์กับชีวิตและการทำงาน เราก็จะมีความรู้ มีทักษะ มีการพัฒนาบุคลิก ตลอดจนพัฒนารสนิยมในการเลือกว่าเราจะชอบอะไร ไม่ชอบอะไร บางคนก็มีปัญญาดีพอที่จะมีวิจารณญาณในการเลือก บางคนก็ไม่ได้รับการอบรมที่ดีพอ เวลาเรียนก็ไม่ตั้งใจ ได้ข้อมูลอะไรมาก็นำมาคิดวิเคราะห์แยกแยะไม่เป็น เป็นคนที่ตรรกะไม่ดีพอ ทำให้มีรสนิยมในการเลือกที่ไม่เหมาะสม แต่ก็ไม่มีใครจะไปว่าอะไรได้ เพราะทุกคนต่างก็มีสิทธิเสรีภาพของตนเอง ที่จะชอบอะไร ไม่ชอบอะไร จะเลือกอะไร หรือไม่เลือกอะไร สำหรับคนที่มีวิจารณญาณดี รู้จักใช้ข้อมูลที่เป็นความจริงมาเป็นพื้นฐานของการตัดสินใจเลือก โดยการคิด วิเคราะห์แยกแยะเป็น สิ่งที่เขาเลือกก็จะเป็นสิ่งที่ดีงาม ส่งผลดีกับตัวเขาเอง และส่งผลดีต่อสังคมที่เขาอยู่ ในทางการเมืองของประเทศไทยเรานั้น สถานการณ์บ้านเมืองที่เป็นอยู่ตอนนี้ เป็นผลมาจากการเลือกโดยแท้จริง เป็นการเลือกหลายชั้นที่ส่งผลร้ายต่อประเทศ ทำให้ประเทศไทยตกอยู่ในสภาพอับจน เป็นสภาพที่ผู้คนจำนวนมากจำใจต้องยอมรับ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เพราะไม่มีปัญญาที่จะไปแก้ไขสถานการณ์ได้ และหากใครสักคนบ่นว่าไม่ชอบ สถานการณ์บ้านเมืองเวลานี้เลย ก็จะได้ยินคำพูดที่ว่าจะทำอะไรได้ล่ะ ก็เลือกเขามาแล้วนี่ คำพูดนี้น่าจะหมายถึงการเลือกสส ที่ทำให้ประเทศไทยเรามีสสอย่างที่เป็นอยู่ จริงๆแล้วการเลือกสสนั้นเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งของการเลือกเท่านั้น มันก็ยังมีการเลือกอีกหลายขั้นตอนที่ส่งผลร้ายให้กับประเทศไทย ถึงแม้ว่าการเลือกสสของประชาชน อาจจะเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยตกอยู่ในสภาพนี้ มาดูกันว่ามีการเลือกอะไรบ้างที่ส่งผลเสียให้ประเทศไทย เรื่องแรกเลยก็คือ การเลือกคนมาลงสมัคร ก่อนที่ประชาชนจะได้ลงคะแนนเสียงเลือกสส ทางพรรคก็จะเลือกคนมาลงสมัครรับเลือกตั้ง กระบวนการการเลือกของแต่ละพรรคอาจจะแตกต่างกันไป บางพรรคก็อาจจะเป็นอำนาจของคนคนเดียว หรือไม่กี่คนที่ตัดสินใจว่าจะให้ใครได้ลงเลือกตั้ง บางพรรคก็อาจมีลงคะแนนเสียงอย่างเป็นประชาธิปไตยภายในพรรค ไม่ว่าจะได้มาด้วยวิธีใด เราก็จะพบว่าบางพรรคมีคนติดคุกติดตารางมาลงเลือกตั้ง มีคนที่เลี่ยงภาษี มีคนที่ติดคดี บางคนอยู่ในช่วงการประกันตัว บางพรรคเมื่อรวมจำนวนคดีของผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งของพรรคทั้งหมด ปรากฏว่ามีคนที่ทำผิดกฎหมายเป็นร้อย บางคนมีคดีมากกว่า สิบ คดี นอกจากจะมีการนำเสนอคนที่ทำผิดกฎหมายแล้ว ยังมีบางพรรคเสนอคนที่ไม่มีความรู้ ไม่มีผลงานที่ดีเป็นเชิงประจักษ์อะไรเลย แต่อาจจะเป็นคนที่รู้วิธีการหาแสง ทำให้เป็นคนดังที่อยู่ในกระแสข่าวทางออฟไลน์และออนไลน์ และข่าวต่างๆ ที่ว่านี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดี แต่พรรคก็ประเมินจากการเป็นคนที่มีแสงของพวกเขาจึงเลือกที่จะนำเสนอให้ประชาชนเลือก การเลือกที่สองก็คือการเลือกสสของประชาชน มีคนจำนวนมากไม่ได้ใช้ข้อมูลที่เป็นความจริงเชิงประจักษ์เป็นพื้นฐานในการตัดสินใจ บางคนเลือกเพราะชอบตัวบุคคล ไม่ว่าคนคนนั้นจะดีจะชั่วอย่างไรไม่สนใจ ในเมื่อชอบก็จะเลือก บางคนก็เลือกตามกระแส ใครที่เป็นข่าวมีเรื่องราวปรากฏในสื่อได้ทุกวัน หรือบางทีสื่อไร้จรรยาบรรณก็ช่วยอวยช่วยเชียร์ บางคนเลือกเพราะหลงไหลนโยบายประชานิยมที่พรรคนำเสนอ กลุ่มนี้น่าจะมีมากกว่ากลุ่มอื่นๆ เวลาพรรคการเมืองหาเสียงด้วยนโยบายประชานิยม สัญญาว่าจะให้โน่นให้นี่ อันนี้ก็ฟรี อันนี้ก็ลดตาลุกวาว ตัดสินใจเลือก ไม่ได้พิจารณาเลยว่านโยบายประชานิยมที่พรรคการเมืองเสนอนั้น มันเป็นการขายฝัน หรือเป็นสิ่งที่เป็นจริงได้ หรือไม่เคยไตร่ตรองเลยว่า ถ้าหากพรรคการเมืองที่หาเสียงด้วยนโยบายประชานิยมได้เป็นใหญ่ และดำเนินการตามนโยบายที่หาเสียงไว้ ประเทศชาติจะเสียหายอย่างไร พูดง่ายๆก็คือ เลือกด้วยความเห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัว แต่ไม่เคยเห็นแก่ประเทศชาติ การเลือกที่สามคือการเลือกบุคคลในการดำรงตำแหน่งต่างๆทางการเมือง ตั้งแต่ตำแหน่งรัฐมนตรี ถามจริงๆเถอะ ใครรู้สึกว้าวกับคณะรัฐมนตรีเศรษฐาหนึ่งบ้าง มีคนที่ใช่กี่คน มีคนที่ไม่ใช่กี่คน มีคนสีเทากี่คน มีบางคนที่เราสงสัยว่าเขาเก่งอะไรหนักหนา ถึงได้เป็นรัฐมนตรีในทุกรัฐบาล ไม่ว่าจะมีพรรคการเมืองไหนเป็นแกนนำ บางคนผลงานไม่มีความดีไม่ปรากฏ แต่ทำไมได้เป็นรัฐมนตรี ประเทศไทยขาดแคลนคนเก่งคนดีกันขนาดนี้เชียวหรือ นี่ปรับเป็นครม.เศรษฐาหนึ่งทับหนึ่ง ใครเห็นว่าดีขึ้นมีความหวังขึ้นบ้าง ใครร้องว้าวบ้าง หลายคนสงสัยใครเป็นคนเลือก และยังตั้งคำถามต่อไปว่าเหตุผลในการเลือกคืออะไร คนที่ถูกออกเพราะอะไร ใครที่ได้เข้ามาใหม่เพราะอะไร และใครเป็นคนตัดสินใจเลือก พูดตรงๆเรามองเห็นคนที่ไม่ใช่หลายคน บางคนไม่ใช่เพราะไม่เก่ง บางคนไม่ใช่เพราะไม่ดี แล้วแบบนี้บ้านเมืองเราจะเป็นอย่างไร ทำไมคนที่มีอำนาจในการเลือกจึงเลือกเช่นนี้ การเลือกที่สี่คือการเลือกของข้าราชการในฐานะเป็นราชการ หลายคนรู้ว่าต้องให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาล แต่คำถามมีอยู่ว่า ถ้าหากรัฐบาลมีนโยบายที่ไม่ถูกต้อง ผิดหลักธรรมาภิบาล ข้าราชการควรจะเลือกอย่างไร หรือจะบอกว่าไม่มีทางเลือก ไม่เช่นนั้น อาจจะโดนการใช้อำนาจโดยมิชอบของรัฐมนตรีกลั่นแกล้ง เราก็เลยได้เห็นข้าราชการบางคน เลือกที่จะเอาใจรัฐบาล บางคนทำตามคำสั่งโดยไม่พิจารณาอะไรทั้งสิ้นด้วยความกลัว บางคนให้ความร่วมมือเพราะต้องการตำแหน่ง หรือไม่ก็ต้องการเงินที่นักการเมืองเลวๆประเคนให้ การเลือกแบบนี้มันคือการเลือกที่โลภ อยากได้เงิน อยากได้ตำแหน่ง อยากได้อำนาจ จึงยอมทำทุกอย่างตามที่นักการเมืองต้องการ บางคนไม่ได้แค่ทำตามคำสั่งเท่านั้น แต่เป็นคนชี้ช่องและอำนวยความสะดวกให้นักการเมือง สามารถฉ้อฉลได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยการลอดช่องโหว่ของกฎหมาย การเลือกทั้งปวงเหล่านี้แหละ คือที่มาของสภาพอับจนของประเทศไทยในยามนี้ จะทำยังไงได้ล่ะ ก็เลือกกันมาอย่างนี้ ในทุกขั้นตอนที่ว่าไงล่ะ คอลัมน์คิดเหนือกระแส